สวัสดีค่ะ เอลี่นะคะ เอลี่จากร้าน Usedbrand88 นะคะ วันนี้นะคะ เอลี่มีกระเป๋านะคะ ที่เป็นกระแสในช่วงนี้เลยนะคะ เอลี่เห็นแบบอินฟลูเอนเซอร์เซเลบต่างๆ แล้วก็เป็นนางแบบหลายคนสะพายรุ่นนี้กันเยอะมาก ก็เลยจะต้องหยิบมาเพื่อจะรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ว่ารุ่นนี้ พิเศษยังไง อันนี้นะคะรุ่นนี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ unbox เลยอยากมา unbox ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แต่ตันตัน นี่ สีนี้ดีจังเลยสีสวย กล่องต่อไปนะคะ กล่องใหญ่มากใหญ่กว่าเพื่อน น่าจะเป็นไซส์ medium นะคะอันนี้ กล่องกระเป๋าวันนี้ก็คือใหญ่กว่าตัวคนนะคะ ว้าว นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นไซส์ medium นะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นกระเป๋าที่เราจะรีวิววันนี้นะคะ กระเป๋าที่เราจะรีวิววันนี้เป็นรุ่น CHANEL22 นะคะ หรือ CHANEL22 นะคะ วางจำหน่ายที่ Collection Spring Summer 2022 ในช่วงเดือนมีนาคม 2022 นี้นะคะ รุ่นนี้พิเศษมากๆนะคะ รุ่นนี้ออกแบบโดย Virginia นะคะ ซึ่งเขา มีความคิดแล้วก็รังสรรค์มาว่าดีไซน์ให้มันแบบเป็นยุคแบบ 90 นิดนึง ให้มันดูแบบวินเทจร่วมสมัยกับแบบ แฟชั่นนะคะ รุ่นนี้นะคะจุของได้เยอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีหลากหลายสีด้วย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด detail กันนะคะ ว่ากระเป๋ารุ่นนี้พิเศษยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเอลี่มารีวิวให้ฟังค่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะ detail ลึกๆนะคะ ของรุ่น CHANEL22 นี้นะคะ อะไหล่ของเขานะคะจะเป็นอะไหล่ทองมีตัวรุ่นนี้ก็คือจะเป็นโลโก้ Chanel ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็หนังของเขาจะเป็นหนังวัวหนัง calfskin นะคะ ที่เป็นเงาเป็นแบบ shiny เงาๆนะคะ ทรงก็เป็นจะทรงประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นอะไหล่ทองวินเทจนะคะ ตัวสายโซ่ของเขาเนี่ยจะเป็นอะไหล่ทองวินเทจค่ะ ด้านในของเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นช่องหนึ่งช่องกว้างๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีตัวแม่เหล็กตรงนี้นะคะ ไว้ปิดเปิดตรงนี้ค่ะ ก็ด้านข้างก็จะมีกระดุมแป๊กนะคะ เพื่อปิดเปิดตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดสมมติของเยอะจริงๆก็คือสามารถเปิดได้กว้าง ถ้าเกิดของไม่เยอะแล้วก็ติดแป๊ก แบบนี้นะคะ กระเป๋าก็จะเป็นทรงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขาจะมีกระเป๋าใบเล็กให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้จะมีกระเป๋าใบเล็กสำหรับคนที่แบบเหมือนกระเป๋าใบใหญ่แล้วเป็นกระเป๋าแบบทรงแบบ shopping bag อย่างเงี้ยแล้วมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเราชอบที่จะหาของไม่เจอเวลาเราใส่กุญแจรถโทรศัพท์กระเป๋าสตางค์หรือซองการ์ดก็คือใส่เข้าไปแล้วก็คือควานหาหาไม่เจอ ดังนั้นรุ่นนี้เขาคิดให้แล้วนะคะ ก็คือจะมีกระเป๋าเพื่อที่จะใส่ของที่เราชอบหากันที่มันชอบหายเวลาเราใส่กระเป๋าใบใหญ่ก็คือใส่กุญแจรถโทรศัพท์ เครื่องประดับ หรือว่าจะเป็นซองการ์ดก็คือใส่ในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สามารถถอดออกได้ด้วยนะคะ นี่ ใส่เป็นกระเป๋าสตางค์แล้วเราไปจ่ายตลาดได้ด้วยนะ แล้วก็มีช่องตรงนี้นะคะ ช่องซิปแบบว่าเป็นช่องแบบ safe ๆนะคะ เพื่อจะใส่เงิน หรือว่าใส่กระเป๋าสตางค์ใส่โทรศัพท์ก็ได้นะคะ เผื่อบางทีเราไปต่างประเทศนะคะ มันจะเป็นการไม่ล่อแหลมสำหรับแบบเพื่อที่แบบจะโดนโจรกรรมก็คือเป็นช่อง safe อีกช่องหนึ่งนะคะ นี่นะคะอะไหล่ของเขาที่สายนะคะ ก็จะเป็นอะไหล่ทองวินเทจแบบนี้นะคะ เป็นสายคู่แบบนี้เพื่อที่จะให้เราปรับแล้วก็สะพายไหล่เป็นสายคู่อย่างนี้ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเขาจะมีแบบ signature ของเขาก็คือจะมีเหรียญตัวนี้นะคะ มีคำว่า Chanel แล้วก็ Paris นะคะ นี่ก็คือจะห้อยเก๋ๆอย่างนี้นะคะ ก็สะพาย นี่เลยค่ะ ก็สะพายแบบนี้ค่ะ สำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ เขา ออกมาหลายสีมากๆนะคะสำหรับสีที่รันเวย์นะคะ ในคอลเลกชัน Spring Summer ที่วางรอบแรกนะคะ ก็จะมีสีดังนี้นะคะ สีขาวนะคะ สีดำนะคะ แล้วก็สีชมพู สีชมพูจะมีสีชมพูอ่อนอีกอันนึงนะคะ แล้วก็เป็นสีม่วงนะคะ ที่ไว้เดินรันเวย์ที่แบบว่านางแบบเดินรันเวย์ก็คือจะมีสีตามนี้นะคะ ส่วน act ที่2นะคะ เขาในคอลเลกชัน 22A นี่นะคะ จะมีหลากหลายสีมากๆ เยอะมากอย่างเช่น สีคาราเมลนี่ก็คือ 22A นะคะ สีนี้มีคนพูดถึงกันเยอะมาก แล้วก็ลูกค้าถามหาสีนี้เยอะมาก แล้วก็จะมีสีแบบสีม่วงนะคะ สีม่วง iridescent สี copper แบบสีแบบเหมือน rose gold นะคะ แล้วก็สีน้ำเงิน สี navy blue สีเขียว สีเหลือง สีหลากหลายมากๆนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอลี่ขึ้นสีให้ดูนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างใน act ที่ 2 นะคะ เดี๋ยวเอลี่มาเทียบไซส์ให้ดูนะคะ อันนี้คือไซส์ small นะคะ อันนี้คือไซส์ medium นะคะ จริงๆเนี่ยไซส์มันไม่ค่อยต่างเยอะนะคะ ระหว่าง small กับ medium แต่ว่าสำหรับสาวๆที่สูงประมาณ 150 ขึ้นไปนะคะ ไซส์ small จะเหมาะกับสาวที่สูง 150 นะคะ ส่วนสาวๆที่ 170 ก็คือไซส์ medium ได้ค่ะ ส่วนผู้ชายหรือว่า สาวที่สูงเกิน 170 ก็คือไซส์ large ได้นะคะ หรือว่าใครที่ชอบกระเป๋าใบใหญ่ๆดูแบบเขาเรียกอะไรดูแฟชั่นนิดนึงก็คือ เลือกไซส์ที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเอลี่จะสะพายในไซส์ small ให้ดูนะคะ จริงๆเนี่ยกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ แต่งตัวลุคไหนก็รอดนะ เอาจริงๆ ด้วยเขาเนี่ยออกแบบมาไม่หวือหวามาก อาจจะดูแบบถ้าเป็นเราเลือกอะไหล่ทองก็คือแต่งตัวแบบ ใส่กับสูทใส่อะไรก็คือดูหรูอีกแบบนึง หรือว่าถ้าสมมติว่าจะไปสายคาเฟ่ก็คือเลือกสีๆไป รุ่นนี้มีหลายสี ดังนั้นเนี่ยใบเดียวน่าจะไม่จบสำหรับ ใครที่แบบเป็นสาวก Chanel ก็คือจะไม่จบแน่นอนสำหรับรุ่นนี้ต้องมีหลายๆสีนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปแต่งตัวหลายๆแบบ ส่วนไซส์ medium นะคะ ไซส์ medium ก็ สะพายออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ อ๋อเดี๋ยวเอลี่รูดสายให้ดูก่อน เขาจะรูดสายประมาณนี้นะคะ รูดเข้ามาแบบนี้ นี่เลยใส่ของได้เยอะมากสำหรับนักศึกษาเราก็สามารถที่จะใส่ iPad ไปเรียนที่มหาลัยเป็นแบบ เป็นแฟชั่นคลินิกเล็กๆนะคะ หรือว่า คนทำงานก็คือสะพายได้ everyday look ก็คือสะพายเป็นสาวก Chanel ที่แบบสาวออฟฟิศที่รวยอะค่ะ <laughs> สำหรับ Chanel 22 นี้นะคะ เขาจะวางขาย ตลอดนะคะ เหมือนเป็นรุ่นหลักเหมือน Chanel 19 Chanel Boy Chanel Classic นะคะ มีวางขายตลอด แต่ว่าสีของคอลเลกชันต่างๆเนี่ย เขาจะเปลี่ยนตามคอลเลกชันนะคะ ไม่ได้มีแบบตลอด แต่สีที่ยืนพื้นที่มีตลอด เอลี่คิดว่าจะเป็นสีดำ สีขาวนะคะ ที่มีตลอดนะคะ ส่วนสีอื่นๆ อย่างเช่นสีที่เป็น iridescent ต่างๆ เนี่ย อาจจะมีเฉพาะคอลเลกชันนั้นๆนะคะ ดังนั้นเนี่ย เอลี่คิดว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่น rare item อีกรุ่นหนึ่งที่ หรือเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งที่สาวก Chanel หรือคนที่เล่น Chanel จะซื้อรุ่นนี้กัน ดังนั้นเนี่ยโอกาสนะคะในการที่จะ ซื้อแล้วเก็งกำไรก็คือรุ่นนี้ก็คือ ซื้อไว้ไม่ขาดทุนนะคะ เวลาที่เราจะขายต่อในอนาคตมันก็จะไม่ขาดทุน เพราะว่าถ้าตอนนี้ในช็อป 180,000 อนาคตอีกปีถึง 2 ปี ราคามันก็อาจจะขึ้นเป็น 185,000 190,000 200,000 ก็คือใช้ไม่ขาดทุน ขายเผลอๆก็จะมีกำไร สนใจยังไงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็เข้าไปติดตามที่ IG usedbrand88 ได้นะคะ เอลี่จะลงรายละเอียดกระเป๋าทุกสีให้ดูนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ